รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ว่าได้ ช่วงแม่ขอร้อง คุณผู้ชายคนไหนที่ชอบปิดเสียงมือถือหรือไม่รับโทรศัพท์ จงฟังสิ่งเหล่านี้ให้ดีๆ แล้วอย่าทำสิ่งเหล่านี้เพราะอะไรต้องติดตามนะคะ
ทำไมไม่เปิดโหมดสั่นเอาไว้ มือถือรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะมันสั่นสุภาพสั่นแบบมันสั่น
สั่นแบบไงสวัสดีครับครับคุณดีสุภาพไม่ไม่ตอบไลน์เราไม่ได้รับโทรศัพท์
อ่ะ อ่ะ
แต่โพสต์ไอจี
โอ้โห อันนี้ทำบรรลัยมาหลายคู่แล้วนะแพท
ช่วงแม่ขอร้อง
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้แม่ขอร้องเป็นช่วงที่เราพยายามจะสมานฉันท์ความเป็นครอบครัวที่ผู้ชายจะต้องฟังผู้หญิงเยอะๆเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแพท
ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้หัวข้อของเราคืออะไรคะแม่
หัวข้อของเราคือสามคำที่ฟังไม่ขึ้น
อืม
อ่าเวลาที่ผู้หญิงโทรหาแล้วไม่รับโทรศัพท์สาม สามเรื่องเลยอย่าแก้ตัวกับผู้หญิงว่าเวลาทำไมช่วงนี้มือแม่สั่นตลอดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยพอถึงเวลาพอถึงช่วงนี้ที่ไรนะ
มือแม่สั่นตลอด โอ้มือแม่สั่นตลอดเลย
แม่ขอร้อง
แม่ขอร้อง
อ่ะอันดับสามก่อนเลยแม่
อ่ะอันดับสามเนี่ยนะที่ผู้ชายไม่ควรพูดกับผู้หญิงเยอะถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่น้อยนะเวลาที่ผู้หญิงโทรหาแล้วไม่รับโทรศัพท์แล้วบอกว่า เธอโทรศัพท์ฉันไม่อยู่กับตัว ก็บอกอยู่แล้วว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเนี่ยมันคือมือ
อ่ะ อ่ะ
ใช้ถือถูกไหม
อ่ะ
อ่ะมือถือก็ต้องถือเอาไว้สิถูกไหมจะไม่อยู่กับตัวได้ไหมถ้าสมมติไม่ได้เรียกว่าเป็นมือถือไปใช้อะไรถือล่ะ
ก็จะเป็นโทรศัพท์วางถือ
เออถูกไหม
ไม่ใช่มือถือละ
ถูกฉะนั้นอย่าพูดว่าโทรศัพท์ไม่อยู่กับตัวเวลามีคนโทรมาเนี่ยคุณจะแบบว่าต้องอ่านป่ะกรุ๊ปไลน์บ้างกรุ๊ป
อืม
family ครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ใช่มือถือเอาเก็บไว้ที่บ้านเลยดีไหม
คืออย่างนี้แม่มันก็จะมีอาจชาร์จแบต บางคนเขาไม่ได้พก power bank power bank เพราะนั้นเขาก็ไม่ได้ถือติดตัวเฮ้ยปวดท้องจังเลยอ่ะโทรศัพท์ชาร์จไว้ไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยแม่เข้าใจปะเสร็จแล้วก็เอาวางแล้วพอดีคุณภรรยาก็โทรมาตอนที่เสียบชาร์จไว้
แต่ของอย่างนี้นะจากประสบการณ์นะที่ผู้ชายชอบเป็นแบบนี้นะเป็นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่กับใครสักคนหนึ่ง
แม่มองโลกลบแม่คือแม่ต้องมองบวกบ้าง
ก็เลยไม่รับโทรศัพท์ ไม่อันนี้ตามโพนะแม่แพท
อย่างบางทีแม่ก็ไม่ได้ถือแม่ยังให้พี่โบถือเลย ถูกไหมเพราะบางทีอ่ะเราก็ไม่ได้ว่างถือมือถือบางทีอ่ะแม่ก็ฝากพี่โบไว้
ก็อันนั้นเราทำงาน
เขาก็ทำงาน
อ่ะเขาก็ต้องทำงานเหมือนกันอ่ะเปลี่ยนอันนี้เถียงไม่ได้เถียงไม่ได้ตะกี้แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราเอาไปที่อันดับสอง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ้าวอันดับสองอะค่ะ
เลยนะแม่แพท ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าปิดเสียงโทรศัพท์เอาไว้แล้วก็อ้างว่าอ่ะเข้าประชุมบ้างไม่มีสมาธิทำงานบ้างก็เลยปิดเสียงคำถามคือโทรศัพท์มือถือทุกคนเนี่ยมันมีโหมดสั่นไหมทำไมไม่เปิดโหมดสั่นเอาไว้ต่อให้ทำงานหรือที่ประชุมอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้รู้ว่าเฮ้ยเวลามันสั่นหรือจะใส่กระเป๋าอย่างที่แม่บอกอ่ะใส่กระเป๋าไว้มันสั่นมันก็จะได้รู้ก็เอามาดูบ้างเออนึกออกป่ะ
มันก็เสียสมาธิสมัยนี้โทรศัพท์ สั่นที่ไหล่โยกเลยสั่นที่กระเป๋ากางเกงแต่โอ้โหไหล่อย่างนี้เลย
มันมันก็ไม่ใช่ไงคือมือถือเนี่ยคนเขาอะคิดมาอยู่แล้วคนที่ประดิษฐ์คิดมาอยู่แล้วว่ามันมีโหมดสั่นแสดงว่าโหมดสั่นเนี่ยความหมายมันคือเอาไว้คอยเตือนเวลาที่เราไม่สะดวกเปิดเสียงฉะนั้นถ้ามาบอกบอกว่า
แม่ อ่า
เออประชุมอยู่ แก้ตัวไม่ได้แบบนี้
ไม่แต่อย่างที่เราวางไว้บนโต๊ะเราเปิดสั่นเนี่ยอย่างบางทีเงี้ยมันก็ดังอืดอืดต่อให้มันไม่มีเสียงมันก็สั่นอืดอืดอย่างเงี้ย
แพท อันนั้นคือมือถือรุ่นเก่าๆเสียงมันดังมือถือรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะมันสั่นสุภาพมันสั่นผู้ดี
อ่า มันสั่นยังไง
มันมันมันสั่นแบบมันสั่น
สั่นแบบไงสวัสดีครับครับผู้ดีสุภาพ
มันสั่นแบบที่แบบไม่ได้แบบตกกระจายอ่ะแพทนึกออกป่ะ
ขอโทษนะครับผมขอสั่นหน่อยครับ
เออหรือไม่เนี่ยเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงเงี้ยอ่ะแล้วถ้ามันสั่นนะเราทำงานอยู่มันสั่นอ่ะเราก็รู้ได้มันเด้งเข้ามาโอเคสมมุติว่ามีประชุมอยู่นะเอาไม่ไม่ให้แบบว่าผู้หญิงเขากุ้มใจหรือว่าเขาเครียดหรือเขาคิดมากก็แค่กดแล้วก็ตอบไลน์กลับไปว่าประชุมอยู่ครับจบแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ่า บางทีมันเสียสมาธิบางทีโอ้นายกำลังแบบโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เป็นไตรมาสใหญ่ของบริษัทแล้วยังไงสั่น แล้วก็หยิบไม่ได้เพราะอะไร เจ้านายกำลังถามว่า คุณคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงสำหรับไตรมาสนี้แล้วยังไง
อ่ะ
สั่นอยู่แล้วยังไงสุดท้ายก็รับไม่ได้อยู่ดี
แต่กรณีอย่างนี้นะมันก็มีวิธี
เนี่ยเหมือนตอนนี้ที่มันสั่นอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยอ่ะเอามันนี่โทรมาเลยเห็นไหมไม่เคยปิดเสียงไม่เคยปิดอ่ะเราก็แค่รับโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าโทษนะประชุมอยู่แล้วก็ค่อยวางอย่างน้อยๆได้ยินเสียงเราไง
เห็นไหม แต่ว่าในห้องประชุมที่นั่งกันประจันหน้ากันฝั่งละห้าห้าอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้วิธีแก้คืออะไรก่อนที่จะเข้าไปประชุมคุณผู้ชายเองก็ควรที่จะแบบว่าส่งไลน์ส่ง WhatsApp เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมีเยอะแยะ
อ่ะแสดงว่าแม่ก็จะเชื่อเลยถ้าสมมติว่าเกิดเขาเกิดตัดสายแล้วแบบว่า ประชุมอยู่
ทำไมฉันเถียงในฐานะโพลของผู้หญิงทุกคน ที่เราทำโพลมาจากรายการแม่ว่าได้ไม่เคยชนะคุณแพทณปภาฉะนั้นเราไปที่โพลอันดับหนึ่งเลยดีกว่าอันดับหนึ่งที่ผู้หญิงบอกว่ากรุณาอย่าทำนี่คือเหตุผลยอดฮิตเลยห้ามพูดประโยคนี้เลยนะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแม่
โอ้โห อันดับหนึ่งเยอะถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นคำพูดอะไรที่ฟังไม่ขึ้น และแม่หนิงจะยกเหตุผลมาเถียงแม่แพทได้หรือไม่ ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะ แม่ว่าได้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไลโอ
โพอันดับหนึ่งเลยดีกว่า อันดับหนึ่งที่ผู้หญิงบอกว่ากรุณาอย่าทำนี่คือเหตุผลยอดฮิตเลย ห้ามพูดประโยคนี้เลยนะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแม่ อันนี้แม่คงต้องไม่เถียงนะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงบอกไม่โอเคอย่าพูดคำนี้ แบตหมด
มันเคยเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวนี้มันมี อาร์ โอ วี มันมีเกมบางทีก็ลืมพกที่ชาร์จ
นี่ไงคำว่าลืมพกที่ชาร์จใช้ไม่ได้ ทุกวันนี้ที่ชาร์จแบต power bank เนี่ยเขามีขายเกลื่อน มีแม้กระทั่ง power bank อันเล็กๆ สามารถสอดในกระเป๋าได้ นึกออกป่ะเดี๋ยวนี้ถ้าบอกว่าแบตหมดเนี่ยไม่มีใครฟังไม่ขึ้นน่ะ
คือบางทีมันหมดไปแล้วไงแม่บัดอ้าวเล่นแหละไอ้เหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์และในระหว่าง
มันมัน
ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น อ้าวคุณหญิงโทรมา กำลังจะกดรับแอดแบตหมด
แบตหมดก็ต้องรีบหาที่ชาร์จแล้วเสียบ
และในระหว่างนั้นไงระหว่างที่หาที่เสียบแม่แม่ก็แบบหงุดหงิดแล้วไงฮะอุ๊ยแบตหมด
โอ้ไม่ยากไม่ยากง่ายนิดเดียวเดี๋ยวนี้คนเราสังคมเฮ้ยแพทยืมโทรศัพท์หน่อยขอรีบโทรกลับไปบอก
งี้ อ่า
อ่าโทรกลับไปเลย อ่านี่โทรเนี่ยแบตฉันหมดตอนนี้ฉันอยู่
ไม่เกรงใจอ่ะแม่ก็
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนหาว่ากลัวเมียไงแม่ก็เออเมียโทรมาแค่นี้เอง
คือเอางี้ นี่จะบอกให้นะ การเกรงใจเพื่อนแล้วทะเลาะกับเมียนะ
ยังไง
พูดเลยว่าอย่าเกรงใจเพื่อนเพราะเพื่อนยังไงมันเข้าใจเรา
อืม
เกรงใจเมียเอาไว้ก่อนนะดีกว่าเพราะถ้าเราทำให้เมียเนี่ยรู้สึกว่าเราเกรงใจมันจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเมียหรือให้คนที่บ้าน
แล้วถ้าเกิดเป็นเบอร์แปลกโทรไปจริงๆ
อ้าว
เราจะตกใจไหม
ไม่ตกใจสิเราก็รีบรับสิ
รับแล้วเรารับเสร็จฮัลโหล
อ่ะ
นี่จินเอง
อ่ะ
จะตกใจไหม เบอร์ใครอะ โทรเบอร์ใครโทรมา ฮะเบอร์เพื่อนไงแบบแบตหมดไงก็เออเอาเบอร์เพื่อนโทรมา
มันก็ย้อนกลับไปที่ว่าเขาอยู่กับใครไงมันก็ทำให้เราเช็คได้อีกว่าคนที่เขาอยู่ด้วยอยู่กับคนที่เราไว้ใจหรือเปล่าเขาไปกับเพื่อนเขาเราก็ต้องรู้จักป่าว่านี่เป็นเพื่อนเขาถูกป่ะเขาคงไม่เอาไปเอาเบอร์แปลกๆหรือเบอร์ใครกล้ามาโทรหรอกอะเอาว่าเวลาโทรเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอย่าอย่าเกินสักสามครั้งอะควรจะรับคือถ้าสมมติโทรไปแล้วเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงไม่เกินครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงอะควรจะโทรกลับมาแล้ว
อืม
คือคนสองคนเวลาอยู่ด้วยกันน่ะเรารู้อยู่แล้วว่าสมัยเนี่ยมนุษย์ติดโทรศัพท์หนักมาก มนุษย์แทบทุกคนโทรศัพท์เนี่ยอยู่ใกล้ตัวเลยฉะนั้นมันไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีคืออย่างน้อยๆหาข้ออ้างข้ออื่นเอาไว้ดีกว่า
ทางที่ดีที่สุด
อืม
เรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหา
ค่ะ
ถ้าเราสองคนไว้ใจกันไม่ว่าเขาจะหายไปไม่รับโทรศัพท์
อืม
เราก็จะรู้สึกว่า ไม่เป็นไรถูกไหมเพราะเราแบบมีความเชื่อใจเราก็คิดว่าเออไม่รับแต่ยังไงแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีหรอก
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้หญิงก็จะต้องพยายามเชื่อใจแต่สรุปเลยนะสรุปง่ายๆเลยนะว่าผู้ชายเองเนี่ยก็พยายามเข้าใจผู้หญิงนิดนึงว่าที่เขาโทรหาเนี่ยจริงๆเขาเป็นห่วงเขาก็อาจจะอยากรู้แค่ว่าเอ้ยทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครหรือว่าแบบจะกลับกี่โมงเผื่อจะได้เตรียมเอาหงอาหารกับข้องกับข้าวไว้ให้ก็หมั่นดูโทรศัพท์นิดนึงเวลาโทรหาถ้าสมมติว่าไม่ได้รับก็กรุณาโทรกลับมาสักนิดนึงหรือถ้าสมมติโทรกลับไม่ได้จริงๆไลน์ทิ้งไว้บอกเหตุผลสักหน่อยว่าเดี๋ยวโทรกลับผู้หญิงเองอ่ะก็จะเบาใจลง
อืม อ่า อันนี้ว่าโกรธแล้วแพทย์มีหนึ่งคำถาม
อ่ะ
สมมติ ไม่ไม่ตอบไลน์เราไม่ได้รับโทรศัพท์
อ่ะ อ่ะ
แต่โพสต์ ไอ จี
โอ้โห โอ้โหอันนี้ทำบรรลัยมาหลายคู่แล้วนะแพท
คือไม่ว่างจริง
ไม่ว่างจริงแต่โพสต์ ไอ จี แล้วโพสต์ ไอ จี ไม่พอนะถ้าเข้าไปดูใน ดี เอ็ม จะเห็นเลยว่ายัง on ไอ จี on Facebook อยู่เลยอะ
อ่าแต่ไม่ตอบไลน์เรา
แต่ไม่ตอบไลน์เราอันนี้บอกเลยว่าห้ามทำเด็ดขาดมันจะทำให้เห็นเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือเพราะเขาต้องคิดดิว่าเฮ้ยในขณะที่ไม่ว่างแต่คุณเล่นโซเชียลได้คุณอาจจะคุยกับใครทาง
อย่าง
ดี เอ็ม อยู่หรือเปล่าถูกไหมแล้วทำบ้านแตกกันมาเยอะแล้วเพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงไม่ได้โง่นะแล้วให้ผู้ชายรู้ไว้ด้วยนะว่าเวลาที่คุณ on Facebook หรือ on Instagram อยู่เนี่ยแล้วเราเข้าไปดูใน ดี เอ็ม หรือ Messenger เนี่ยมันจะเห็นเลยนะว่าคุณเนี่ยกำลังสถานะเนี่ยกำลังใช้
ใช้หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วก็เหมือนใช้ไปแล้วกี่ชั่วโมง
ใช้อยู่อะ ใช้ไปแล้วกี่ชั่วโมงใช่บางแวะคุณดูละเอียดนี่เห็นไหมล่ะคนเราอะนะพูดแค่เนี้ยก็เห็นแล้วไอ้ที่บอกว่าอุ้ยแม่อย่าอย่างนั้นแม่อย่าอย่างนี้นี่รู้แม้กระทั่งว่าใช้ไปแล้วกี่ชั่วโมงโอ้โห
ไม่แต่แพทพูดในฐานะที่แพทเองกับเป็นคนเหมือน ชอบวางโทรศัพท์เป็นคนแบบชาร์จวางอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยตอบหรือบางทีอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ตอบก็คือเหมือนจะตอบอันที่เด้งขึ้นมาก่อนอ่ะ
มันไม่ได้ไงอันเนี้ยมันมันคืออะไรรู้ป่ะมันต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ในเมื่อถ้าคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่มันเป็นโซเชียลจริงๆ
อืมอืม
คุณก็ต้องให้ความสำคัญกับมัน
ก็คือนี่คือที่หนึ่งก่อน
ใช่
อ่ะโอเค
อ่ะคุณสรุปเลย
สรุปเลย
สิ่งที่คุณควรที่ที่จะทำไม่ทำเนี่ย
สรุปเลยนะคะพยายามอย่าให้แบตหมด
คุณสรุปเลย เออ
พยายามให้มีแบตไว้
ใช่
แล้วก็พยายามเช็คหน่อย
เช็คหน่อย
ถ้าว่างปุ๊บก็หยิบขึ้นมาดูมาเช็คหน่อยเผื่อว่าเรามีอะไรสำคัญที่ต้องพูดคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสามอันดับเลยคือโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับตัวก็ถ้าเป็นไปได้ให้อยู่กับตัวไว้หน่อย
ใช่ อืม ให้อยู่กับตัวไว้
อ่ะอันนี้ก็จะตัดปัญหาเลยว่าจะพูดง่ายว่าจะไม่ทะเลาะกันเลย
ใช่ในเรื่องโทรศัพท์จะไม่ทะเลาะกันแน่นอนอันนี้เราทำโพลมาเพื่อการปองดองสมานฉันท์ระหว่างคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงที่ควรที่จะทำกันนะ
อื ม ถูกต้อง
ช่วงแม่สายมู
มาช่วงนี้ที่หลายๆคนรอติดตามก็คือแม่สายมูค่ะวันนี้เนี่ยแพทอยู่กับเจ้าแม่เลยนะคะถือว่าเป็นมือหนึ่งมือวางอันดับหนึ่งในเรื่องของการสักลายมือเลยนั่นคือพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะพี่เปิ้ล
ค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
แขกรับเชิญของเราวันนี้คือ คุณสุมาลีเลิศวิไลหรืออาจารย์เปิ้ล สุดยอดนักสักลายมือสายปัง ที่กำลังโด่งดังมากในบ้านเราตอนนี้ จากที่เคยมาในรายการแม่ว่าได้ครั้งที่แล้ว วันนี้ถูกเรียกร้องให้กลับมา เพื่อเล่าในรายละเอียด รวมถึงอุปกรณ์ของการสักลายมือ ว่าความลับอะไร จึงทำให้การสักลายมือช่วยให้ปังได้
คราวที่แล้วเราติดค้างกันไว้ว่าจะมาโชว์อุปกรณ์วันนี้พี่เปิ้ลใจดีขนอุปกรณ์ที่ใช้ในการสักลายมือมาให้ดูตรงนี้แล้ว
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวอธิบายดีกว่าว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง
อืม
ก็จะมีนะคะ อันนี้ก็เป็นแหวนนะคะ ไว้สำหรับใส่สีสักนะคะใช่
นี่นี่นี่เป็นแหวนอืม
เป็นแหวนใส่สีสัก แล้วก็สีสัก
อ่า
ซึ่งสีตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับสีสักปาก
อันนี้อันนี้ อ๋อ
ดังนั้นความปลอดภัยก็สูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอเค
ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเวลาเราไปสักปากเนาะ มันต้องกลืน
มันอยู่ตรงนี้
มันต้อง
อ๋
อ่าดังนั้นมันก็จะปลอดภัยนะคะ
อืม
นี่ก็เป็นเข็มค่ะ เข็มลูกค้าหนึ่งคนก็จะใช้หนึ่งเข็มนะคะ ใช้แล้วก็ทิ้งเลยค่ะ
โอเคค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆ ต้องลงคาถาไหมเราสายมูอ่ะ ต้องแบบ
เออ ใช
เพื่อให้มั่นขลังเพื่อให้มันแบบว่าต้องมีเอาไปทำพิธีเข้าพิธีไหมคะ
เป็นคำถามที่หลายคนก่อนไปสักมักตั้งคำถามนี้ การสักลายมือตามหลักเกณฑ์และความเชื่อของอาจารย์เปิ้ลนั้น สักแต่สีและเส้นลงบนฝ่ามือ หรือต้องมีการสวดมนต์ลงคาถาประกอบด้วยกันแน่ ไปฟังคำตอบจากอาจารย์เปิ้ลกันเลยค่ะ
ก็ด้วยความที่เราอยู่สายนี้เนาะเราก็แบบก่อนที่เราจะเปิดรับสักเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก่อนหน้านี้คือเราสักให้กับเพื่อนๆสักให้กับคนกันเองแล้วเขาปังกัน
อืม อืม
อืม
ปังกันทุกคนพอเรามาเปิดรับเราก็อยากจะแบบมันต้องปังนะมันจะแป๊กไม่ได้
อืม อืม
เราก็ต้อง ลงคาถา
ลง
ลงลงทุกชิ้นทุกชุด
สรุป ลงทุกชิ้น
อันนี้ถามเหมือนคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ
อ่ะ
ถ้าคนที่ไม่เคยทำมาก่อนพอจองคิวพี่เปิ้ลได้ปุ๊บสิ่งที่พี่เปิ้ลจะทำกับเขาต่อไปคืออะไรคะ
ตัวเปิ้ลเองเนี่ยไม่ได้ รับสักทุกวัน
อ่า
อ่าก็คือรับสักเป็นบางวันแล้วเราก็จะยึดถือของวันที่ดีอ่า
อ่า
อืม
อืม
ที่เราอยากจะให้แบบว่าวันเนี้ยวันดีถ้าลูกค้าสักไปมันก็จะมีโอกาสส่วนหนึ่งละที่จะช่วยให้ลูกค้าดีขึ้น
อืม
ดิ
เกื้อหนุน
เพราะว่า
ทุกอย่าง
กันไป
ใช่ก็คือเราจะเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องแบบนี้เพราะเราเป็นคนเชื่อเออจะทำอะไรก็ต้องเลิกงามยามดี
อ๋อ เอออ่ะเลิกงามยามดี
ทุกอย่างตั้งแต่เครื่องมืออ่ะอุปกรณ์ก็
เครื่องมือ
วันนัด
วัน วันนัด
วันนัดวัน
อ่า
อืม
วันสักอะ
ใช
วันสัก่
พูดง่ายๆวันสัก
ดังนั้นวันที่เลือกในแต่ละวันเนี่ยก็มีไม่เยอะวันดีในแต่ละเดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่เปิดรอบก็จะเต็มทุกรอบ
โอ้โห
จากศาสตร์ของอาจารย์เปิ้ล การเลือกวันมงคลเป็นส่วนสำคัญในการลงมือสักให้แต่ละคน เชื่อกันว่าการสักลายมือให้ดีนั้น ต้องเกิดขึ้นในวันที่ดีเท่านั้น อุปกรณ์ต้องดี วันสักต้องดี แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ยังมีรายละเอียดอะไรที่เป็นความลับในการสักครั้งนี้อีก ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไลโอ แม่ว่าได้ ความลับที่นำมาเปิดเผยในการสักลายมือ จากศาสตร์เฉพาะของอาจารย์เปิ้ลนักสักลายมือผู้โด่งดังคือ อย่างแรก เชื่อกันว่าการสักลายมือที่ดีนั้นต้องมีอุปกรณ์ที่ทำการสวดมนต์ลงคาถา และอย่างที่สองคือ เชื่อกันว่าการสักที่ดีต้องสักในวันที่ฤกษ์ดีเป็นวันมงคลเท่านั้น จึงจะให้ผลที่เป็นมงคล ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีความลับบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ มันคืออะไร เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะมาบอกให้ฟังกันค่ะ
ศาสตร์ของอย่างที่เปิ้ลบอกค่ะของเปิ้ลเนี่ยเป็นศาสตร์ลายมือธรรมชาติจะไม่มีสีแดงติดไปตลอดชีวิตเหมือนของที่อื่นเลย
อืม
อืม
นะคะเป็นเป็นเจ้าแรกเลยที่คิด
อืม
ว่าทำยังไงให้สีไม่ติดฝ่ามือลูกค้าเราเป็นเจ้าแรกที่คิดเรื่องนี้นะคะ
จะทำยังไง โอ้ อืม
อืม
แล้วลูกค้าอยากให้เส้นชัดแค่ไหนก็คือมาย้ำเอาแต่คนที่เขามาสักครั้งเดียวไปก็เฮงปังกันเยอะนะคะบอกก่อนเขาคนนั้นเขามาสักถึงสิบสองครั้ง
อืม อืมอุ้ย
โอ้โห
ย้ำย้ำสิบสองครั้งเขาว่าเขาแบบขยันมากบ้านก็อยู่ไกลนะ
อันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อของคน
ใช่
อืมอ่ะ
นอกจากเรื่องของเส้นวาสนาที่ทุกเวลาไปดูลายมือทุกคนจะต้องเส้นวาสนาหนูเป็นยังไง
เออ วาสนาดีไหม
ต่อไปคือเส้นโชคลาภของพี่ตูนเป็นยังไง
โชคลาภมีหรือเปล่า
อ่ะพูดได้ไหมของ
พูดได
ได้ค่ะ
พี่ตูนเนี่ยลายเส้นเยอะแต่
้
แล้ว
อ๋อ
เป็นลายเส้นที่แบบว่าสเปะสปะ
อันนี้ไม่เยอะกว่าเหรอเนาะ
โอ้ชีวิตวุ่นวายอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ย อ่ะ อ่ะไม่ไม่ค่ะการที่ลายเส้นสเปะสปะพวกเนี้ยบ่งบอกได้ถึงว่าเป็นคนคิดเยอะ
อื
เป็นคนคิดมาก
ม อื
อ่ะ
ม
เก็บคิดเล็กคิดน้อยคิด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 
คิดอย่างเดียวไม่ได้ทำเลยก็ว่าแล้วไม่รวยสักทีนึงนี้
หลายๆคนนะที่นี้
แต่ถามว่าเป็นคนมีไอเดียเยอะไหมมีเยอะจริงไหมคะ
อืมอ่าจริง
หลายๆคนในที่นี้คงอยากจะดูของฉันสินะ
อ่ามีเยอะ
จะพลาดได้อย่างไรแม่ขอมือด้วยค่ะ
ว่า
อ่าดูหน่อยค่ะ
คนนี้เนี่ยเส้นลายมือคือ ชอบลุยอะทำเลย
เออ
ไม่คือคิดปุ๊บทำเลยอ่า
เขาชัดนะเนาะเส้นเขาชัดมาก
ใช่เส้นเขาบ่งบอกชัดขนาดนี้
พูดได้พูดได้พี่เปิ้ล
อืม
ทำเลย
พูดได้เลย
ทำเลย
ยังไง
ใจร้อนผุมผาง
เออ
คือแบบ
แล้วรวยไหมรวยไหม
ตามเส้นรวยค่ะแต่ว่าบอกก่อนเลยว่า เขาจะทำอีกธุรกิจแล้วรวย
อ้าวแม่
ก็คือสักได้ก็คือสักได้
เธอจำของเขาแล้วเธอก็ไปเปิดอย่างนี้เอาไม่ใช่สิแม
อืมเอาอย่างนี้เอาคนที่มีปัญหาเยอะสุดที่นั่งอยู่ตรงนี้
่ เรานี่ไง
เอาคุณตูน
เรานี่ไง
ขออนุญาตเป็นปากกาแดงลองขีดขีดได้ไหมคะ
เออ สมมุติว่าเราได้คิวส่งคิวสักกันแล้วอ่ะน้องตุลนัดพี่เปิ้ลเรียบร้อยนู่น
ค่ะ
เริ่มจากยังไงก่อน
นี่นั่น
จริงๆคือเราจะมีแพ็กเกจให้ลูกค้าเลือก
เออวิธี เออว่ากี่ครั้ง
ว่าเขาอยากสักชุดไหนได้อยากได้เรื่องอะไรอ่ะก็จองมาก่อนอ่ะเลือกเซตใดเซตหนึ่งมาก่อนเงี้ยเซตพื้นฐานมาก่อนแล้ว
อ๋อ อืม อ่ะหนูเซตวาสนาก่อนเลยมา
อ่าแต่เมื่อมามาปุ๊บ
อ๋อ
อืม
อ่าเราก็ต้องเห็นฝ่ามือเราก็จะบอกว่า
อืม
เอาอันนี้ดีกว่า
เออ คุณเหมาะกับชุดนี้อ่ามากกว่าซึ่งชุดนี้ก็จะได้ครบซึ่งชุดใหญ่ของที่ร้านเนี่ยจะมีเส้นชีวิตและก็เส้นช่วยชีวิตด้วย
อ่า อ๋อ อ๋อ
เส้นช่วยชีวิตในที่นี่เนี่ยขอออกตัวก่อนนะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ละอาจารย์ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ่าแต่ละศาสตร์ไม่เหมือนกัน
อ่า ใช่แต่สำหรับที่เปิ้ลนะคะเส้นช่วยชีวิตมันบ่งบอกถึงการช่วยหลายๆด้านชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าช่วยชีวิตไม่ได้หมายความว่าช่วยให้ชีวิตอายุยืนไม่ใช่
อืม อืม อืม
แต่ช่วยหลายๆด้าน
อื
อืม
ดังนั้นเป็นเหตุผลที่ร้านเราลูกค้าเลยปัง
ม งั้นวาดเลย
วาดให้หนูดูหน่อย
วาดวาดให้หน่อย
ได้
จริงๆแล้วเนี่ยเส้นที่ดีมันต้องยังไงอา
พี่เปิ้ล อ่า
จริงๆเส้นที่ดีนะคะ
วาด
นี่คือแค่ปากกานะคะก็จะ
เอาแค่ปากกา
ถ้าเป็นเข็มมันก็แค่
ถ้าเป็นเข็มจะรู้สึกประมาณนี้ไหม
จักกะจี้ขึ้นมา
อาจจะกระจี้ขึ้นมาอีกหน่อยถ้าเกิดว่าคุณเคยเหมือนไปสักโค้งสักคิ้วอะไรมานะ
อืมจัก อ่าชิวๆเลยค่ะ
อันนี้เบากว่าอีก
อันนี้ชิวเลย
ชิลเลย
ใช่อันนี้ก็จะชิวเลย
อืม
อ่าเส้นเส้นนี้เส้นที่สอง
อ่ามาถึงเนี่ยพี่เปิ้ลก็จะวาดเส้นให้ดูก่อนว่า
อ่าว่าเส้นก่อน
เส้นที่พี่เปิ้ลจะทำเนี่ยเป็นเส้นประมาณนี้นะ
อ่าเส้นที่ดีนะคะ
อืม
แล้วก็อธิบายด้วยใช่ไหมคะว่าคืออะไรเส้นไหน
ที่แบบว่า คน คน ถ้าสำหรับลูกค้าที่ไปที่ร้านเนี่ยคุณจองแพ็กเกจไหนไปเปิ้ลก็จะสักให้จะไม่ได้บอกว่าเส้นนี้คืออะไรเส้นนี้คืออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะบางคน
อ๋อ ก็เคยมี
อ่าบางคนไปหาเมื่อก่อนอ่ะเราบอกแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็ไปเปิดร้านเลย
อืม อืม
ทางไอเราเนี่ยเรียนมาตั้งนานกว่าจะได้เปิดแต่
เออ
บางคนมาสักกับเราแค่แค่ห้านาทีไปเปิดเลยซึ่ง
โอ้ยอันนั้นมันก็ไม่ได้อาศัยความรู้
ซึ่งมันก็ห้ามไม่ได้
อ่าแต่แต่อยากจะบอกนะคะว่าการการสักลายมือเนี่ยมันเหมือนการที่เราไปจัดการชะตาชีวิตเราดังนั้น
อะไรเลยนะ อืม
อืม
เราต้องเลือกคนที่จะมาดูแลชะตาชีวิตเราดีๆ
พี่เปิ้ลแพทถามอีกอันนึงจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าลายมือเราเปลี่ยนทุกสามเดือน
อืม
จริงค่ะอันนี้คือเปลี่ยนโดยธรรมชาติอยู่แล้วอาจจะเปลี่ยนด้วยเพราะอย่างที่บอกการทำงานอ่า
อืม
เปลี่ยนทุกสามเดือน
การใช้ชีวิตเปลี่ยนอยู่แล้วคุณต้องสังเกต
อืม อ่ะ
แล้วมันมีอะไรต้องทำเพิ่มเติมอย่างเช่นสักเสร็จแล้วกลับไปจะต้อง
อืม ดูแลยังไงอะ
จะต้องสวดมนต์ทำบุญถือศีลกินเจอะไรไหมคะ
อืม อืม
เอ่อด้วยความที่เปิ้ลเนี่ยเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่แบบว่า ไม่ค่อยว่างท่องคาถาไม่ว่างทำนู่นไม่ว่างทำนี่ไม่ว่างถือศีลไม่สะดวกนู่นนั่นนี่ก็เลยจะเป็นแบบศาสตร์ถ้ามาที่ร้านเปิ้ลจะรู้เลยว่าเป็นศาสตร์อะไรที่เหมาะกับวัยรุ่นยุคนี้แหละยุค
อืม
อืม
ที่ไม่สะดวกท่องคาถาค่ะบางคนเป็นอิสลาม
อ่า
อ่าอยากสัก แต่ถ้าไปที่อื่นเขาบอกให้ท่องคาถานี้มาที่เปิ้ลเลยค่ะ ตัว
อ่
อืม
เปิ้ลอะ
า
ตอนที่เปิ้ลสักให้อะเปิ้ลท่องให้คุณแล้ว
อ๋อก็คือเรากลับ
อ่า
อ่า
ไป
แต่เอาจริงๆอะกลับไป
ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติ
แต่หลักเกณฑ์ง่ายๆคือถ้าอยากให้มันปังอะก็ไม่ควรทำบาป
อืม
อ่าแค่นั้นค่ะไม่ผิด
อ้าวถูก
อะอะไรที่
ศีล
ศีล
มัน
ห้าแล้วกัน
นั่นแหละ
ไม่ผิดศีลก็พอ
อืม
คือต่อให้เราไม่สักเราก็ควรถืออยู่แล้ว
ถูกต้อง
ใช่ใช่
แต่ยิ่งถ้าได้สักแล้วก็
ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
ยิ่งควรจะต้องหลีกเลี่ยงอะไรที่มันทำให้เสื่อม
สิ่งสิ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสองข้อเองค่ะ
อืม
อย่านินทาว่าร้ายใคร
อ่า
กับ อย่าผิดลูกเมียใครแค่นั้น
อืม
อืม
ค่ะแล้วชีวิตมันก็จะแบบไปในทิศทางดีขึ้นหลัง
ตายแล้วพี่เปิ้ลเราขอนัดคิวเลยจองที่ตรงไหนยังไงบอกเลยค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะจองทาง
ค่ะ
ไลน์ แอดไลน์เลยค่ะ เอ วาย เอ เก้าเก้าเก้า นะคะหรือว่าติดตามได้ที่เฟซ
เอาล่ะคนที่จองคิวคนแรกน่าจะเป็นคนฝั่งขวาของแพท
ทางนี้เลยค่ะต้องจองรัวๆเลย
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ตอนนี้ฟังแล้วนะอันนี้แพทต้องย้ำนะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใค่รที่ฟังแล้วแล้วแบบมีไอเดียอยู่แล้วหรือว่าใครที่แบบสนใจอยู่แล้วแล้วกำลังหาข้อมูลวันนี้ก็เป็นข้อมูลให้
ใช อืม อืม ค่ะ
ว่าเออของพี่เปิ้ลนั้นเป็นยังไงก็สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ แอท เอ วาย เอ เก้าเก้าเก้า หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ของพี่เปิ้ลเลยก็ได้
อยากฝากทิ้งท้ายนิดนึง
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ การที่จะสักลายมือเนี่ยมันเหมือนเราให้คนคนหนึ่งไปกำหนดชะตาชีวิตคุณ
อืม
ดังนั้นต้องเลือกให้ดีนะคะ
อืมวันนี้ขอบคุณมาก
อืมถ้าเลือกได้เนาะ เลือกไปเลยค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากพี่เปิ้ลขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ค่ะ
โอ้ยปังเหลือเกินปังมากฟังแล้วก็อยากจะจองคิวเลยนะคะแต่วันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วค่ะกลับมาพบ
ะ
ค่ะ
กันได้ใหม่ในรายการดีๆแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการแม่ว่าได้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม เลิศ มันช่างเข้ากับตบเข่าเลยเนี่ยตบเข่าเลยดีมากแม่ว่าได้เมนูนี้
เดี๋ยวก็ตบเข่าเดี๋ยวก็ตบ